ตอนนี้นะคะคุณมี พลังขับเคลื่อนในตัวเองสูงมากนะคะ กับการที่จะ เดิน ไปข้างหน้า ใช่ พลังงานสูงมากๆ คุณพร้อมมาก คุณมีแรงเยอะมาก มีความตั้งใจดี มี passion มากๆ ที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ แต่ขอนิดเดียวค่ะ ไพ่ออราเคิลบอกนิดเดียวว่าก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะ ให้เข้าใจ สิ่งที่อยู่ในใจ ของคุณให้ดีที่สุดก่อน ให้เข้าใจว่าคุณต้องการอะไร จริงๆก่อน แล้ว คุณค่อยเดินไปนะคะ ถามคำถามกับตัวเองให้มั่นใจก่อนว่า ทำไมถึงอยากทำสิ่งนี้ เนาะ เมื่อคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วอะค่ะ แรงที่คุณมีเนี่ยมันจะแบบพาคุณไปแบบพุ่งไปข้างหน้าแบบดีมาก